มาฟาดกันหน่อยนะคะตอกย้ำแบบยาวๆกับคอมเมนต์สำหรับผู้ชายเนาะอืมเกี่ยวกับเข้ามาถามไถ่และพูดถึงชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนหนึ่ง สมน้ำหน้าที่ไปอยู่ต่างแดนที่ลำบากสองนะคะ ถ้าผู้หญิงทุกคนอืมต้องขายตัวหรือเป็นช็อกลีที่ได้ผัวฝรั่งสามนะคะเออเนาะขี้เกียจไม่อยากทำงานอยากได้แต่ผัวแก่ผัวเฒ่าผัวฝรั่งนะคะอ่ะในสามข้อยายจ๋าจะมาตอบคอมเมนต์ยาวๆแทนเมียฝรั่งทุกๆคนเลยว่านะคะคุณขาย้อนอีกครั้งนะคะคุณผู้ชายคุณพ่อเนาะรู้สึกว่าเห็นโปรไฟล์ละอ่ะว่าจะรออยู่รออยู่ว่าจะไลฟ์สดก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดเรื่องเนี้ยอ่ะได้อารมณ์ขอตอบสามข้อหนึ่งหนึ่ง คุณเป็นอะไรหรือเปล่ากับผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง คุณมีปัญหาอะไรชีวิตของคุณ ตอนคุณมีเมียคุณมีความสามารถดูแลรักษาเขาไว้ได้แค่ไหนเขาถึงได้หนีคุณไปสองคุณมีลูกกับเขาหรือเปล่าแล้วคุณรับผิดชอบไหมนะคะอันนี้ถามตรงๆกับคอมเมนต์เลยนะ อ้าวคำว่าช็อกโกแลตขายไหมไม่ขายคำว่าขายเนี่ยมีคุณค่ามีราคานะคะไม่ใช่ของฟรีเออนะรักกินไม่ได้โลกปัจจุบันเป็นอะไรที่มีความสามารถเป็นเงินเป็นทองถ้าเขาขายนี่เขาเสียภาษีนะคุณเออหมีเสียภาษีรู้จักไหมนะเออ เออย้ำอีกที ผู้หญิงแต่ละคนก้าวไปอยู่ตรงนั้นไม่ว่ารุ่นไหนถ้าเป็นรุ่นเก่ายายจ๋าหรือว่ารุ่นเก้าสิบเนี่ยเป็นรุ่นบุกเบิก นะ เป็นตัวอย่างให้กับเมียฝรั่งหลายๆคนจริงอยากรวยอยากได้อยากดีอยากมีคือเขาแต่แลกด้วยการอดทน การสู้นะคะการลุย ชีวิตนะฉันยายจ๋าสำหรับยายจ๋าเนี่ย ไม่กลัวหรอกคำดูถูกของคนเพราะคำดูถูกของคนน่ะมันไม่ได้ทำให้เราอิ่มท้องนะคะเออขอบคุณทุกคำดูถูกเพราะคำดูถูกมันเป็นบันไดให้เราเหยียบไปก้าวพ้นและสร้างทำด้วยตัวเองจนผ่านพ้นมาจนยี่สิบสามปีและยายจ๋าได้มาอยู่ในออนไลน์ตรงนี้ยายจ๋าเล่าเรื่องราวเมียฝรั่งแม้กระทั่งสาวๆที่กำลังเริ่มต้นหาผัวฝรั่งหรือว่าสาวๆที่ไปอยู่ต่างแดนชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องทนชีวิตต้องเหนื่อยชีวิตต้องช่วยเหลือครอบครัวนะคะทำงานส่งเงินเองนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งคนรวยที่เขาให้เมียได้มีทุกอย่าง อ่ะตอบนะคะสมน้ำหน้าที่ไปเอาผัวฝรั่งถ้าเขาได้ผัวนะคำว่าไทยไม่อยากใช้นะคนไทยเป็นบางคนดีเขาคงไม่ได้ละเหเล่ร่อนไปได้ผัวฝรั่งต่างแดนย้ำยายจ๋าก็เช่นกันถ้าดีก็คงอยู่ตั้งแต่แรกนะเออถ้าดีก็คงอยู่ตั้งแต่แรกเพราะมันไม่ดี เขาถึงได้ดิ้นรนและต่อยอดก้าวจนได้ดีถึงแม้เข้าไปข้างหน้าได้ผัวฝรั่งเขาทิ้งเขาหาใหม่ดีไม่ได้หามันจนได้ดีเพราะชีวิตไม่ใช่แค่ผู้ชายเลือกผู้หญิงก็เลือกได้เช่นกันนะคะในโลกปัจจุบันไม่จำเป็นจะต้องไปถึงพัทยาภูเก็ตนู่นนี่นั่นเพราะโลกออนไลน์เขาหาผัวฝรั่งได้เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถืออืมเว็บไซต์ออนไลน์สาวๆนู่นนี่นั่นนะคุณอย่าหยิบยกความคิดของคุณเพียงผู้เดียวไปดูถูกผู้หญิงทุกคนที่ได้ผัวฝรั่ง อ่ะทำไมยายจ๋าฉันไม่ได้ว่าเธอนะแต่ทำไมเธอต้องมาตอบแทนคนอื่นเขาเพราะคุณเข้ามาคอมเมนต์ในวิดีโอของยายจ๋านะฮะเพราะยายจ๋าเป็นกระบอกเสียงของทุกๆคนเอามาเล่าสู่กันฟังถามว่าสมน้ำหน้าอืมที่ไปลำบากไปได้ผัวไม่ดีในต่างแดนเออนะไม่ดีกลับมาเมืองไทยสิไม่ต้องไปสมน้ำหน้าเขาหรอกการได้ก้าวไปอยู่เมืองนอกถึงผัวไม่ดีถ้าทำงานขึ้นมาเงินมันก็มีมากมายที่ช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องรอสำหรับผู้ชายเพียงอย่างเดียวผู้ชายไทยนะคะบอกตรงคนดีมีอยู่เยอะ แต่มันก็ไม่ใช่คู่ของพวกเราไหมอะ ต้องใช้คำนี้นะคะมันไม่ใช่คู่ของยายจ๋าหรือว่าคู่เมียฝรั่งของทุกๆคนและการที่บางคนไปอยู่ในต่างแดนย้อนกลับมาเลิกลากับจากฝรั่งแล้วเขามาเจอผู้ชายดีนะผู้ชายไทยคือเป็นคู่ของเขาคำว่าดีเนี่ยมันไม่ได้ดีพร้อมทุกอย่างแล้วก็คือดีหนึ่งเข้าใจสองสู้กันได้สามดูแลกันนะเงินทองช่วยกันหาเนาะช่วยกันสร้างได้ก็มีนะคะเอออย่าหยิบยกและเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งเพื่อตัดสินเรื่องราวที่ยายจ๋าเอามาเล่า เล่าสู่กันฟังโลกกว้างปัจจุบันมันไม่มีใครอายหรอก นะโอเคเจ้าของเขาอาจจะไม่กล้าที่จะออกมาพูดแต่เขาก็เสนอแนะแล้วก็ส่งเรื่องราวให้ยายจ๋าได้มาพูดตรงนี้ยายจ๋าถึงได้มาฟาดนะฮะย้อนกลับถึงคุณที่กล้าเขียนคอมเมนต์เข้ามาพอลุงอืมพอลุงพอไอ้พอป๊าบนะฮะอ่าเพราะนั้นพินิจพิจารณา เนาะไม่ชอบก็ผ่านอืมแต่ก็ขอบคุณนะฮะไม่ว่าคอมเมนต์หรือคอนเทนต์แบบไหนมันก็เป็นคอนเทนต์ให้ยายจ๋าได้มาต่อยอดพูดฉะฉานให้คุณได้รู้สึกและคิดตื่นตื่นตื่นค่ะพ่อโลกปัจจุบันนะเมียฝรั่งคนหนึ่งในหนึ่งครอบครัวถ้าเขามีโอกาสได้แต่งงานมีผัวฝรั่งนะผัวฝรั่งอาจจะเป็นแค่ใบเบิกทางบางคนอ่ะตัวยายจ๋าเองก็ใช้คำว่าใบเบิกทางนะเราไปต่อยอดเราไปหาเงินหาทองช่วยเหลือครอบครัวเองอืมเนาะบางคนบุญวาสนาดีเขาได้ปั๊บเขาได้จากเงินผัวมาช่วยเหลือครอบครัวมันก็เป็นบุญของเขาคุณต้องสรรเสริญเขาเพราะคุณไม่มีปัญญาให้กับเขา ขอตอบนะอ่ะกลับมาโต้ได้อีกรอบนะพ่อ นะยายจ๋าขอฟาดทีเถอะ นะการที่โอเคในโลกออนไลน์นะคุณมีสิทธิ์ที่จะมาคอมเมนต์ได้กับทุกๆที่เพราะฉะนั้นยายจ๋าก็มีสิทธิ์โต้ตอบได้เช่นกัน นะเพราะเจ้าของเรื่องราวเป็นคนอนุญาตให้ยายจ๋าเอามาส่งต่อและเล่าสู่กันฟังไม่ว่าเรื่องไหนยายจ๋าไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยตำบลไม่เอ่ยประเทศนะเพราะเหตุผลอ่าไม่ใช่ทุกๆคนและเขาก็อยากสลักรักษาความรู้สึกหัวใจของคำว่าครอบครัวนะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ถ้าเจ้าของหรือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะได้ฟังได้สะกิดแล้วนึกว่าตัวเองทำอะไรกับคำว่าลูกสาวพี่สาวน้องสาวที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งพินิจพิจารณาดูให้ดีนะคะอืมอย่าเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวหรือจะเอาเพียงอย่างเดียวรู้จักให้กำลังใจเขาบ้างหรือว่าคนที่โดนทิ้งพินิจพิจารณาเช็คถอยหลังมาหาตัวเองถ้าดีพอใครจะหนีเรานะคะย้อนด้วยตัวเราก็ไม่ใช่ว่าบอกว่าพวกเราดียายจ๋าพูดเลยเต็มปากยายจ๋าไม่ใช่คนดีนะคะเออยายจ๋าไม่ใช่คนดีไม่ได้การันตีคำว่าดีต้องให้คนอื่นเป็นคนเอ่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อนึงอยากบอกทุกๆคนว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันและยึดปัจจุบันนะแล้วตั้งแต่เข้ามาแล้วดูภาพพจน์หลังจากที่เขามีสามีเขาทำตัวเป็นยังไงเขาไปทำงานเขาส่งเสียครอบครัวไหมเราควรสรรเสริญตรงนี้สำหรับผู้หญิงไทยในต่างแดนบอกเลยนะผู้หญิงไทยไปอยู่ที่ไหนเขาทำงานเขาสู้เขายอมเหนื่อยเพราะคำว่าครอบครัว ครอบครัวเนี่ยไม่ใช่แค่พ่อและแม่ พี่น้องนู่นนี่นั่นลูกหลานจุนเจือจนตัวเองไม่มีแรงนะป้าป้าบางคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยันตัวเองเกษียณขึ้นมาถอยหลังกลับมาหาลูกเต้าไม่มีใครเอาเขาก็มีเขาจะต้องถอยหลังไปตายต่างแดนคนเดียวก็มีมีใครเห็นใจเขาบ้างสมน้ำหน้าโง่เองอืมขอบคุณนะความคิดของคุณคิดแบบนี้ถูกต้องไงโลกปัจจุบันเปิดกว้างยายจ๋าได้มาพูดคุยได้จุนเจือให้หลายๆคนได้ตื่นชีวิตเราเป็นผู้ช่วยเขาผู้ให้คนอื่นอย่าหวังให้คนอื่นมาช่วยเราเราไม่ได้พูดแบบน้อยใจแต่เราพูดอย่างเห็นภาพความเป็นจริงจากคนอื่นที่เกิดขึ้นแล้วเอาถอยหลังมาอ่าเขาเรียกว่า save ตัวเองด้วยคำว่าเงินเก็บ save อืมชีวิตมันไม่แน่นอนนะถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็มี support ตัวเองพี่น้องคะถูกต้องบ่สาวๆมีอะไรเสริมเติมเพิ่มให้กับยายจ๋าด้วยนะคะฟาดพ่อลุงที่เข้ามาในคอมเมนต์เนาะอืมก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่ผู้ชายที่เข้ามาเป็นกำลังใจเยอะแยะตอนนี้ไม่ว่าทางเพจหรือทาง YouTube นะที่เข้าใจความเป็นจริงเพราะการที่ไปทำงานในต่างแดนนี่ไม่ใช่ว่ามีแต่ผู้หญิงนะคะฝ่ายเมียฝรั่งเนี่ยโอเคการที่เรามีผัวฝรั่งนะฮะหลายคนอยากเป็นคุณนายอยากสบายจริงๆแต่ชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะแต่งงานจริงๆแล้วเนี่ยไปมันก็ต้องต่อยอดสร้างมูลค่าคุณค่าหาหลักค้ำประกันตัวเองด้วยการทำงานหาเงินป้องกันตัวเองเพราะว่าการแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยอะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเขาไม่ได้คิดที่จะมาเลิกกับเราหรอกนะตั้งแต่ก่อนแต่งงานแต่อยู่ด้วยกันไปแล้วบางทีอาจจะห้าปีเลิกลากันสิบปีเลิกลากันเราไม่รู้ว่าสวรรค์ส่งมาให้เราอยู่ด้วยกันสักกี่ปี นะคะและช่วงระหว่างอยู่ด้วยกันนะ อ่าคนที่ไม่ได้ทำงานพอเกิดปัญหาขึ้นเขาจะหนักแต่ถ้าคนทำงานสร้างมูลค่าคุณค่าให้กับตัวเองฝรั่งยังกลัวคนไทยทิ้งบางคนนะคะแต่บางคน no สน no care ถึงเวลาสุดก็คือสุดแต่เราต้องเอาตัวรอดในต่างแดนนี่คือการมาเล่าสู่กันฟังและมาเปิดใจให้ทุกคนทางเมืองไทยได้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหลายๆคนในต่างแดนน่ะโอ้โหบางคนนี่ยายจ๋ายังพูดเลยนะถ้าเป็นตัวยายจ๋าเองยายจ๋าจะรับได้ไหมยายจ๋าจะผ่านพ้นข้อนั้นไหมยายจ๋าจะสู้ไหวไหมแล้วเสร็จแล้วยายจ๋าก็ย้อนมาหาตัวเองว่าโอ้ชีวิตเราโชคดีนะได้สามีไม่เลิศไม่เลอหรอกอืมเราทำงานตั้งแต่เริ่มต้นเรามีต้นทุนวันนี้ยี่สิบสามปีถ้าเกิดอะไรขึ้นพูดได้เต็มปากว่าเราปลอดภัยไม่ว่าอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ในเบลเยียมพี่น้องขาสำหรับตัวยายจ๋านะ ถึงบอกว่าการรักตัวเองการ save เงินให้กับตัวเองไม่มีผัวเรามีเงินเราอยู่ได้ไม่มีพี่มีน้องเรามีเงินเราอยู่ได้นะคะแต่ถ้าเราไม่มีเงินอยู่กับใครบ่ได้เดตลอดไปนะย้ำย้ำนะบ่มีความสามารถหาให้เขาได้ยาสุเก่งเก่งแต่ตัวหนังสือนะเบิ่งสภาพความเป็นจริงภูมิใจกับเขาแดขอฝากอีพอเอ้ยเฮ้อเดือดวันละกะไปเด้อผิดใจใครขออภัยนะถ้าไม่ใช่ปัดผ่านค่ะแมนบอแม่แม่ป้าป้าใหญ่ๆเสริมเติมให้ยายจ๋าเด้อเด้อสวัสดีค่ะไปละ